ม
ไปทะเลาะเบาะแว้งกับมันหรือว่าผลักไสมันเนี่ย
วันนี้อยากคุยกับลูกค้าหรือว่าคนที่
มันก็ยิ่งต่อต้านนะแรงเท่าไหร่แรงต้าน
อยากมาสอบถามช่างหนึ่งนะครับ ว่าช่างหนึ่งแก้อะไรได้บ้าง
เวลาเรามี ความทุกข์เกิดขึ้นแล้วเราพยายามผลักไสพยายามกดข่มมัน
แก้ไม่ใช่แก้ผ้า แก้ผ้าอย่างนี้นะ คือเป็นการแก้ทรงกางเกงยีน
มันก็จะเหมือนกับว่าเติมเชื้อเติมไฟให้มัน
แบรนด์เนมทั่วไทยครับ
มันก็ยิ่ง
กับงานที่หนึ่งที่ช่างหนึ่งทำอยู่ทุกวันนี้
แรงขึ้น
ก็วันนี้ช่างหนึ่งจะทำกางเกงยีนรีวายครับผมเป็นรีวาย
เราตั้งใจจะผลักมันกดข่มมัน
505
มันอาจจะดูเหมือนหายไปชั่วคราวแต่ว่า
505 505
เผลอเมื่อไหร่ก็โผล่ขึ้นมาใหม่
505ทั้งหมด 3ตัวเลยครับ
คนที่ปฏิบัติธรรมแล้วกดข่มความคิดเอาไว้
3 ตัวเลย เดี๋ยวช่างหนึ่ง
หลังจากความเครียดจะหาย
ลดเสียงอันนี้แป๊บหนึ่ง โอเค
ช่วงตอนกลางวัน แต่ว่าพอเผลอเมื่อไหร่ตอนจะหลับมันก็ ฟุ้งขึ้นมาเป็นความฝันหรือบางที ทำให้ไม่หลับเลยก็ได้เพราะไปกดข่มมันเอาไว้ ใช้วิธีการกดข่มเนี่ย
ยังไม่มีใครเข้ามาชมครับไม่เป็นไร
มันไม่ช่วยนะ
เพราะว่าช่างหนึ่งก็อยากจะลองเทสดูว่าการไลฟ์สดมันจะเป็นยังไงไม่เคยทำ
แต่ถ้าเราชีวิตกลางวัน จะแบบว่า แรง ก็เกิดแรง
ปกติก็ตัดต่อวิดีโอตลอดเนาะ
เพียงแค่เราหนักมือเฉยๆเนี่ย
วันนี้ทำ3ตัวอย่างที่พูดไปก็คือ
แต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ใช่อยู่เฉยๆถึงแม้ว่าจะคิดว่าตัวเองอยู่เฉยๆจริงๆไม่ได้อยู่เฉยๆ
ลูกค้าจากจังหวัดน่านครับแล้วก็ติดต่อเข้ามา แล้วก็ ล่าสุดเนี่ยช่างหนึ่งจะมี
มันมี
คลิป มีคลิปเกี่ยวกับการวัด กางเกงนะครับ ว่าทำสเต็ป ตามที่ช่างหนึ่งบอก แล้วก็จะได้ข้อมูลที่ตรงกันนั่นเองนะครับ ลูกค้า เห็นคลิปรีวิวของช่างหนึ่งก่อนหน้านี้ เสร็จเรียบร้อยก็ให้ข้อมูลมาแบบนี้ พอช่างหนึ่งมาเห็นหน้างานปุ๊บ แล้วก็มาประเมินกับกางเกงตัวที่จะแก้นะ เสร็จเรียบร้อยมันก็ โอเค รู้สึก ลูกค้าสื่อที่ช่างหนึ่ง เสนอออกไปนั่นน่ะ ให้ถึงลูกค้าลูกค้าเข้าใจในโจทย์ที่ช่างหนึ่งจะทำอ่ะ แล้วก็วัดตามที่ช่างหนึ่งบอก ได้ข้อมูลครบถ้วนครับ แล้วก็งานก็จะคล่อง แล้วก็ช่างหนึ่งก็จะ reset ให้ส่งให้ทุกตัว ให้แจ่มๆอ่ะ ให้หล่อๆ แต่มันก็จะมีข้อมูลหลังจากนั้น ถ้าเกิดช่างหนึ่งมีข้อมูลที่สงสัยหรือว่า เหมือนมันมีตะเข็บ ริมแดงอ่ะ ข้างๆซะว่าบางรุ่นนะ มันแต่ตัว505พวกนี้มันไม่มีอ่ะ ไม่มีตะเข็บ ไม่มีตะเข็บด้านข้าง ไม่มีริมแดง เพราะฉะนั้นช่างหนึ่งก็จะพิจารณาการแก้ทรงของช่างหนึ่งเลย เกงรีวายเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีปัญหาตรงที่ว่า มันพองเนาะ มันพองเยอะเลยกับการ เดี๋ยวช่างหนึ่งขอแชร์ไปในฟีดข่าว Facebook แป๊บหนึ่งนะ มันมีปัญหาตรงที่ต้นขาพอง แล้วก็ปลายขามาแก้เรียบร้อยแล้วอ่ะ มันก็จะมีปัญหาขามันก็จะบิด มันจะเบี้ยวมากขึ้นนะแต่ช่างหนึ่งก็มีวิธีการที่จะ คำนวณเนื้อผ้าใหม่นะครับเพื่อให้ลงตัวมากที่สุดนั่นเองนะครับ ส่วนดีไซน์ของรีวายนั้นน่ะมันจะออกมาใกล้เคียงของเดิมมากที่สุดแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือทรงที่ soft ลงแล้วก็มันจะ เข้ากับสรีระของลูกค้าคนนั้นๆนะครับคนอื่นไปใส่กับของเราเนี่ยมันก็จะไม่หล่อไง ใช่มันจะไม่หล่อเพราะฉะนั้นน่ะ มันก็จะมีวิธีการคำนวณเนื้อผ้าใหม่ของช่างหนึ่งคิดเองอ่ะคิดเอง คิด คือมันปัญหามันจะเกิดมาจากลูกค้านี่แหละบอกว่าอ๋อเวลาเก็บเข้าไปขามันเบี้ยวนะช่างอย่างนั้นเงี้ย จะทำยังไงนั่นคือโจทย์พอช่างหนึ่ง ได้โจทย์มาปุ๊บช่างหนึ่งก็มาแก้ปัญหาหลังจากนั้น มันดีขึ้นอ่ะมันดีขึ้นทุกอย่างดีขึ้นเลย ช่างหนึ่งก็ลงมือทำอย่างที่เห็นนะในทุกคลิปรีวิวที่ผ่านมานะมันก็ทำให้ช่างหนึ่ง ทำงานง่ายขึ้นคล่องขึ้นและอาจจะรวดเร็วขึ้นด้วยไม่ต้องเสียเวลากับการคุยงาน อีก นะฮะ ก็เวลาลูกค้าติดต่อเข้ามาช่างหนึ่งก็แค่ copy ลิงก์หรือว่า ในใต้คลิปช่างหนึ่งก็จะเอาไปวางไว้ให้ลูกค้าจะส่งกางเกงยีนหรือว่า เสื้อแจ็คเก็ตยีนหรือว่าอะไรพวกนี้เข้ามานะแล้วก็ช่างหนึ่งก็จะให้ข้อมูลไปแล้วก็ให้วัดตามนี้เดี๋ยวช่างหนึ่งเดี๋ยวสะดวกวันไหนช่างหนึ่งจะ ทำคลิปเหมือนมันจะมีเสื้อแจ็คเก็ตยีนเนาะ ว่าต้องวัดยังไง นะแล้วองค์ประกอบโดยรวมก็มีอีกเยอะนะบางทีช่างหนึ่งจะต้องเห็นลูกค้าใส่เสื้อตัวนั้นก่อนถ้าพูดถึงเรื่องเสื้อนะเสื้อยีนนะช่างหนึ่งทำทั้งยีนทั้งเสื้อแล้วก็ทำพวกชุดบูติกสตรีทำเสื้อสูทชุดข้าราชการพวกเนี้ยชุด กางเกงสไตล์ทหารหรือว่าเสื้อสไตล์ทหารเนี่ยช่างหนึ่งทำได้หมดนะ แล้วก็คืออะไรที่เป็นผ้าลองถามช่างหนึ่งเข้ามาก่อนว่าช่างหนึ่งทำได้ไหมแล้วก็ส่งรูปส่งไฟล์ข้อมูลเข้ามานั่นเองนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ ลูกค้าจากทั่วประเทศเลยนะที่แบบสนใจและเข้ามาใช้บริการวันนี้ทำของลูกค้าจังหวัดน่านอยู่ครับผม มันก็โอเคนะช่างหนึ่งขอตัวทำงานก่อนนะเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงก็ ลูกค้าสามารถสอบถามมาในใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้เดี๋ยวช่างหนึ่งจะค่อยตอบกับทีคนทีละท่านนะครับว่า ต้องการใช้บริการอะไร กางเกงแบรนด์นี้ดีไซน์แบบนี้เป็นยังไงก็เบอร์โทรช่างหนึ่งน่ะ add ไลน์ได้เลยพิมพ์เข้าไปในเบอร์ไอในเครื่องมือถือ ลูกค้าเลยเสร็จเรียบร้อยก็มันก็ บันทึกไปนะมันก็จะเด้งขึ้นหน้าไลน์ขึ้นมาแล้วก็ติดต่อเข้ามาส่งรูปส่งไฟล์ข้อมูลมาให้ช่างหนึ่งดูนะ เสร็จเดี๋ยวค่อยคุยกันต่ออีกทีหนึ่ง ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ขอจบไลฟ์สดนะครับ บ๊ายบายครับ